ทีนี้เราอยู่ไม่จะมีหน้าที่ไรผมต้องขอโทษ
ครับนี่คือนิลลูกหมีนะครับนิลลูกหมีครับ ครับนี่คือโนตเพชรปรีชาครับโนตเพชรปรีชาของนายปรีชาจากบ้านนาสะตนครับ ครับนิลลูกหมีนี่จากบางนบนะครับนิลลูกหมีครับเป็นวัวดำทั้งคู่นะครับวัวนี่ยอดแบกับยอดแบ ครับวันนี้เรามาบันทึกเทปที่วัดไส้ครับ นี่คือคู่ที่หนึ่งสนามวัดไส้กับสนามโคกปีกุนวัดไส้ครับ ยังเป็นเยาวชนวัวกับวัววัยรุ่นวัววัยเด็กวัววัยละอ่อนกับภาษาวัวชนก็ว่าลูกวัวกับลูกวัว ครับวันนี้มาวัดไส้กับวัดไส้สนามโคกปีกุนกับข้อขอบคุณกำนันประดิษฐ์พัฒภูมิกับที่สนับสนุนการบันทึกเทปจุดนี้นะครับ ครับสำหรับเราบ้านต่อไปรอบเดือนต่อไปของสนามโคกปีกุนครับมีวัวลานชนกันอีกแล้วนะครับวันที่18พฤศจิกายนครับติดตามเลยกันได้ครับ โนตซุปเปอร์ซินครับ กาชนครับเป็นวัวลานทีนี้ครับ ครับกรรมการสิทธิชัยบุญแก้วจากถุงส่งกับเป็นกรรมการตัดสินวันนี้ครับ ครับไม่ว่ากวางโอวัดกรรมการแล้วปล่อยแล้วครับชนกันครับ <laughs> ห้ามแย่งตูตีหน่อแน่ห้ามกินห้างเปือน แท่งซ้ำได้ไม่จำกัดจำนวนก็น่าติเปือนลม <laughs> ว่าปาตายอดอะไรครับไอ้นินยอดแบะนะครับไอ้นินยอดแบะ ไอ้โนต ยอดวง แล้ว ไม่ปรือ หลักไก่ครับ <laughs> นี่คือลูกหลักไก่ <laughs> ขโมยไก่ว่ะลูกนี้ ไอ้โนตกับไอ้โนตถึงกับยืนเป็นมึนเลยวะ <laughs> ครับ วดไส้กับวดไส้วันนี้เรามาโคกปีกุนวดไส้กับ ครับก็ขอบคุณหลายๆไหว้ครับที่ช่วยกันชี้แนะชี้นำครับสู้รายการครับ ครับนี่ปีเลี้ยงควันวัวกับปีเลี้ยงควันวัว ไอ้โน้ตมันหยอดแบกว่านะครับ
นินนะครับวง
ไอ้แบไอ้นี่นั่นหยอดแบกว่าครับไอ้นี่หยอดแบกว่า ครับกรรมการตีกลองซ่องตุงไม่ถึงว่าไอ้บีกับปีเลี้ยงควันวัวเข้าไปเกียร์วัวตัวเองครับ คนที่จะเข้าไปเกียร์วัวได้คือคนที่ว่างวัวนะครับลอยวัวในขณะที่ชนครับกติกามันเป็นแบบนี้ครับ
วางเลยแล้วนะเว้ย
ซ่องนาทีพานครับซ่องนาทีพาน ครับวันนี้เรามาที่โคกปีกุนกับโคกปีกุนว่าไส้กับรอบเดือนต่อไปชนวันที่18พฤศจิกายนนะครับ กาวว่าเอินลานบรรจุเข้าสู่รายการมากมายทีเดียวครับการติดตามกันได้นะครับ ลังซาดใกล้ทองกับน้องซึกกับทีมใหญ่ขอกดังจากท่านพ่อนะครับ ครับ ชนกับ ครับชนกับข้าวห้ามบ้านทองกับข้าวห้ามบ้านทองของซ้อจอเยือนจากปากพนังกับกา ถือว่าวัวขอกใหญ่ขายดังปากนั่งชนกับท่านพ่ออะไรกับกาติดตามแรกกันได้กูนี้ทำสัญญาอะไรกับ ประมาณ1 ล้านบาทเศษกับการติดตามแรกกันได้นะครับ สนามวัวไส้กับจัดโดยกำนันประดิษฐ์พัฒภูมิกับ ก็แบบนี้นะครับวัวชนกับกาเดือนละ1 ครั้งกับกาวัวดังวัวดีบรรจุเข้าสู่รายการครับ กับมันก็ยังปันนี้เลยครับชิมชิมตู้ตู้กันอยู่ ครับก็ยังถอยที่ถอยหาดไส้กันอยู่ตอนนี้ครับยังถอยที่ถอยหาดไส้กันอยู่
เดี๋ยวตัวแกดำยิกอยู่ละคนดีเนี่ย
เอาเลยแหละทำมาแล้ว
วิบกันเลย รู้ได้ตรงไหนนี่ต้องช่วยดี
ได้กลางได้กลางโด พอแล้ว
เดี๋ยวมาโยว่าง ยังไม่กี่หน่วยเลยวัน
เอาเลยแหละ
ไอ้
เอาเลยแหละ
จิตดูกัน
ร่วงทองไล่นะครับเอาเลยแหละอ้าวก่อนกลางจะดูดันทีเดียวครับ ก่อนกลางจะดูดันแล้ว อย่าว่าลูกว่าไม่ซาไรครับอย่าว่าลูกว่าไม่ซาไรครับ ไอ้นินกับไอ้นินอยู่ขวาครับไอ้โน้ตทองไล่หยุดซ้ายกับโน้ตครับ
ร้อยกัน
โน้ตหยุดซ้ายครับ ไอ้นินอยู่ขวา เอาละแหละปีเลียงกันนุกดีครับคู่นี้ครับปีเลียงกันดูดี ปีเลียงครับปีเลียงปีเลียงครับ เอาละแหละ ไอ้โน้ตทองไล่นะครับโน้ตทองไล่ ไอ้แบะแท่งครับ ไอ้แบะแท่งไอ้วงแล้ว <laughs> ไอ้นินกับไอ้นิน กับทองไล่กับทองไล่โน้ตเพชรปรีชาทองไล่นะครับโน้ตทองไล่เพชรปรีชาครับ นินลูกมี่ครับ นี่เกิดจากว่าแต่ว่าป้าป๋าตั้งให้ชื่อนินลูกมี่วะ เอาละแหละเอาละแหละ ดันครับดันครับ ไอ้โน้ตที่หยอดวงนะครับไอ้โน้ตหยอดวงต้องเข้าใจว่าครับ
เยียด เยียดเดือย
ไม่เดียวว่าง ขับแย่งกันเลย
เนี่ยโอ้ยเนี่ย
ชุดไร ดู
เจ้านายนุ้ยบนยังเลย ไอ้นินลูกมี่วะเจ้านายนุ้ยบนยังเลย
ไม่ได้ว่างโรคแบบนี้วะ
นินลูกมี่สู้อย่างสมศักดิ์ศรีเดียวครับ
ลูกคนอยู่เร็วลูกคนอยู่เร็วดูเร็วดู
โน้ตทองลายแปดปรีชาครับโน้ตทองลายโน้ตปรีชาครับ กับไอ้ลายครับ ลายนองสามแรง ส่วนไอ้นินโน้ตลูก ลูกก็ลูกกลัว ครับจากบางนบนิลลูกหมีจากบางนบก็ต้องไปว่าบอกกงอยู่บางนบวันนี้ <laughs> แถวนี้ที่ว่ามาลองวิชา <laughs> นิลลูกหมีจากบางนบครับ
กล้าดูเล่นไปทิ้งแล้ว
เอาเลยแหละ เอาเลยแหละ นิลลูกหมีนี่ยอดแบนะครับยอดแบ
น้ำไม่ยังไง
ไอ้โน้ตนั่นยอด มันวงอะไรครับมันยังได้รูปเปรียบได้เปรียบรูปร่างครับตัวเย่ว่าครับดันบางเดียวตอนนี้ครับ กับไอ้โน้ตทองไล่ครับ ได้ยอดดีว่าได้ยอดมักดีว่าลือล้างลือล้างนี่หลงมีเดินโดนกับโดนโดน ยังอยู่ในวัยเยาวชนวัวกับวัววัยเราอ่อนอยู่นะครับ
เอาไปเยอะแบบนั้นแหละ
เอาเลยแหละ
แต่ของกัน นั่นนั่นนั่น
ยอดแบกจริงอะไรครับแต่มีควันด้วย <laughs> มีเวียงด้วยนะ
เอาได้
ไอ้ตองไล่โตไอ้ตองไล่โต
ไม่โผล่จริง ครับบนเลย
ร้านมันดีนะครับร้านมันดีครับไอ้นี่ลุงมินี่ร้านดีล้อม ล้อมล้อมครับ
ยอดเลยนะ
ยกกระดามนั่น
ล้อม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  ครับก็จับแล้วก็ยอมแพ้แล้วก็ยอมแพ้แล้ว ว่า มันล้อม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 ล้อมล้อมล้อม กรองกรองกรองนี่อย่าไปทำเขาก็ไม่รู้แล้วลูก
โนด
ลูกอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉย
ต้นเป็นฝ่ายชนะ
ๆครับโนดปรีชานาถตนกับกองนายปรีชานาถตนเป็นควายชนะครับ
ใจ
กับ13 นาทีกับ13 นาทีไอ้เนี่ยไอ้ โนดปรีชานี่กับโนดปรีชากับ กองนายปรีชา นาถตนเป็นควายชนะครับ